AARON ไส้กรองพรีเมียมคุณภาพอะไหล่แท้ ไส้กรองแอร์ ไส้กรองแอร์ได้รับมาตรฐานสากล ช่วยดูดก๊าซพิษและลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ กรองสิ่งแปลกปลอมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วัสดุกรอง กรองคาร์บอน ดูดซับก๊าซพิษ ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 และฝุ่นละอองได้ถึง 0.03 ไมครอน เยื่อกรอง 4 ชั้น กรองและดักจับกลิ่น ไส้กรองชั้นนอก กรองฝุ่น PM 2.5 และฝุ่นละอองได้ถึง 0.03 ไมครอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไส้กรองชั้นกลาง กรองกลิ่นและก๊าซพิษ ไส้กรองชั้นในช่วยยืดและคงรูปโครงสร้าง AARON ไส้กรองพรีเมียม คุณภาพอะไหล่แท้